เช้านี่สิไปอาบน้ำเต่าพี่น้องเอ้ยเฮาใส่ถังขึ้นรถอีแต๊กแล้ว เฮาไปเอาน้ำเด้อพี่น้องเด้อไปไปอาบน้ำเต่ามื้อนี้ ไอ้หมู่บ้านบ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ย ยังอยู่แบบ บ้านนอกเด้อพี่น้องเฮือนเขาเจ้ามีเนี่ยก็งามพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ บ้านดงบ่าวดงใหญ่ เฮือนบ่าวดงใหญ่บ่ค่อยงามดอกพี่ไอ้ พี่น้องเอ้ย เออ มื้อนี้ไปอาบน้ำเต่าพี่น้องเอ้ยกำลังออกจากหมู่บ้านพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องใส่แต๊กเฮานี่ล่ะไป ตักน้ำอาบน้ำเต่าไปตักน้ำในบ่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่อที่บ่าวดงใหญ่เคยตักให้เบิ่งแหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งกันไปพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องออกมาทุ่งทุ่งนาแหละพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านบ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ย อันนี้เขามันบ่ทันได้แก่ดอก หากะ ออกห่วงพี่น้องหากะก้มหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยบ่ทันพอเมาซ้ำ เออเห็นบ่ ใกล้สิฮอดขัวแหละ เห็นบ่พี่น้อง ขัวหวยลัดเด้อพี่น้องเด้อ อืม หวยมันลัดมาเพิ่นเลยเอ้ยหวยลัดพี่น้องเอ้ย หรือสะพานนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฝ่ายฝ่ายญี่ปุ่นเด้อพี่น้องเด้อ ญี่ปุ่นมาสร้างไว้แต่ปีสองพันเหมือนเก้าปีแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวฮอดบ่อเขาสิถ่ายอีกเทื่อนึงพี่น้องเห็นบ่เขาหน้าเจ้าอื่นพี่น้อง ยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ยไอ้ส่วนเขาดอเพิ่นเพิ่นเกี่ยวเบิดเลยเด้อพี่น้องได้เหลือแต่เขากลาง เออ เห็นบ่เขียวฉ่ำอยู่พี่น้องเอ้ยเขา ยามเช้าๆตอนนี้เวลาก็ตีห้าเช้านาทีพี่น้องเอ้ยหรือยี่สิบนาที เอามาเบิ่ง ต่อไปพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องมาฮอดบ่อพอดีพี่น้องเอ้ยฮอดบ่อฮอดสางพอดีพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ สางกับสางแบบยังโบราณอยู่เด้อพี่น้องเด้อมีฝาปิดพร้อมที่ที่บ่าวดงใหญ่เคย ให้ไปกินแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้มื้อนี้ตักไปอาบน้ำเต่าพี่น้องเอ้ยบ่าวบ่าวคนบาทเพิ่นกำลัง ตักขึ้นเบิ่งนะพี่น้องเด้อ อากาศสีหนาวๆเด้อพี่น้องยามเช้าเด้อเอ่อ อากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเห็นบ่พี่น้อง หนาวพี่น้อง ว่างหันมาได้ปลาคอน้อยตัวหนึงพี่น้องปลาบืนมาได้ใส่ดอก เออ เพิ่นกำลังตักน้ำน้ำใสเด้อพี่น้องเด้อ อืม เต็มนี่ก็สิประมาณเอ่อ เช้าถังพี่น้องเช้าถังน้อยถังสีนี่ล่ะ เออเดี๋ยว ไปฮอดหน้างานเฮาจังเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะฮอดหน้างานไปอาบน้ำเตาบ่ได้ฮอดเตาถ่านบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยผู้ดีผอเพิ่นมาแล่นออกกำลังกายผอเวิร์ดผอผอเวิร์ดหลอดนะพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้องเพิ่นนักอ้วนนักจุ้ยพี่น้องเพิ่นออกกำลังกายผอเนี่ยบ่ไหวเว้ย เต็มทางเรียบร้อยแล้วไปต่อพี่น้องเตาถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มามามื้อนี้ควันออกสีฟ้าๆเด้อพี่น้องเด้อออกสีฟ้ามื้อ ต้องใช้คืน อีกคืนคืนมื้อแรงนี่ก็ต้องใช้สีเบิดอยู่พี่น้อง ผ่านไปสี่คืนเอ้ยสี่คืนพี่น้องเอ้ย เออมื้อแรงคืนที่ห้า มื้อนี้สิมาอาบน้ำเตาพี่น้องเอ้ย เอออย่าลืมพี่น้องเข้ามาเบิ่งอย่าลืมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเออกดติดตามและกดมักกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆอัปโหลดมาที่ได้แจ้งเตือนพี่น้องเอ้ยสำคัญก็คืออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์นำเด้อพี่น้องเด้อเออ เห็นว่าไปนะควันออกสีฟ้าพี่ไอ้หลุมเฮาสิ ขุดอาบน้ำเต่าพี่น้องนี่เห็นบ่ มื้อนี้บ่าวดงใหญ่มาพี่น้องอันมื้อนั้น บ่แม่นบ่าวดงใหญ่โทษบ่าวก้นบาทพี่น้องเอ้ยบ่าวดงใหญ่เป็นคนเว้าอยู่ ว่าจื้อชื่อก็ยากพี่น้องเอ้ย อีว่าเตะจักมื้อใดสิได้จกบ่มื้ออื่นก็บ่ฮื้อพี่น้องเอ้ยไอ้อีว่าเตะเฮานี่ เพราะว่าออเดอร์สั่งมากันหลายพี่น้องเอ้ยเอาบ่ทันพี่น้องลูกค้าก็จังแม่นหลายเนาะ ทานบ่ทันพี่น้องเอ้ย ไอ้เดี๋ยวสิเอาน้ำลงกันเด้อพี่น้องเนาะใช้ถังนี่ก็เคี่ยนน้ำใช้ถังนี่เฮาก็ ผสม ขี้โตเล่หรือโคลนนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ อาบน้ำให้เตาเฮาบัดพี่น้องลาดหรือขี้ตมลาดใส่พี่น้องเอ้ย เออให้เบิ่งแต่ข้างหลังเตาเด้อพี่น้องเด้อข้างหน้าบ่ได้เบิ่งเว้าดงใหญ่อยู่รถอีแต๊กนี่พี่น้องยืนอยู่รถอีแต๊ก เออตอนนี้เว้าไอ้ก้นบาทกำลังขุดโคลนพี่น้องเอ้ยเออ เห็นบ่พี่น้องมีห้อยไก่ลงไปพี่น้องเอ้ย จ้างบ่มีขี้ขี้คันคากเนาะพี่น้อง ลอกหนังปิ้งบ่ มื้อนั้นบ่าวดงใหญ่ไล่อยู่ขี้คันคากตกหลุม เบิ่งกันต่อไปพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ไอ้ ผสมโคลนให้มันเหลวๆเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ มันเป็นขี้ตัวเล่แล้วเราก็เอามาอาบน้ำเต่าพี่น้องอาบน้ำให้เต่าเขาเนี่ยล่ะเอามาลาดเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เครื่องมันกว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 นให้มันเข้ากันผสมคือผสมปูนเลยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อาบน้ำเตา วิธีนี้วิธี อัดหูเหล้าของเต่าได้พี่น้องเด้อ เต่าเหล้าก็อัดได้ได้พี่น้องเอ้ยตามไอ้ หน่วยมันพี่น้อง พี่น้อง บ่าวดังไงหดไปรอบนึงอะละ เห็นบ่พี่น้อง ไงได้พี่น้องเอ้ยเนี่ยเป็นน้อยนะ พื้นเนี่ยสิบรถอีแท็กเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยยังเต็มเดี๋ยวบ่าวดงไงที่ท่าให้รอบเตาให้เบิ่งพี่น้อง ควันออกสีฟ้าๆพี่น้องเอ้ยใกล้สิเบิดละอีกคืนบ่แรงก็เบิดละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง อันมองในทางจุดมันเด้อพี่น้องเด้อหรือทางจุไฟนั่นเองพี่น้องเอ้ยมุมนี้ ตันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องมุงหลังคาสังกะสีนี่ทุน หนึ่งพัน บาทเด้อพี่น้องเด้อหลังคาชุดนี่สังกะสี เออ เบิดชุดหลังคานี่ หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ย ลงทุนบ่ค่อยหลายพี่น้องเตาดินเฮามันบ่คือเตาอิฐบ่คือเตาอิฐมอนนะพี่น้องเด้อลงทุนสูงเนี่ยงบหน่อยพี่น้องเออ งบเนี่ย งบพันพันต้นๆก็ ใส่ได้พี่น้องเอ้ย เออ เดี๋ยวเฮามาถาเบิ่งหดเตาพี่น้องเอ้ย เพิ่นตักต่วนขึ้นมาแล้วเพิ่นก็สิไปหาหม่องเพิ่นมักพี่น้อง เห็นบ่ ลาดใส่เลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดเพื่อหยังเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดเตาถ่านเฮ็ดเพื่ออยู่เพื่ออยากเด้อพี่น้องเด้อลูกก็ยังน้อยพี่น้องเอ้ย ขายก็พอได้ค่านมค่ากล้องแหละพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เพิ่นมาเพิ่นลาดจวกเกียกจวกเกียกเห็นบ่พี่น้อง เออ เห็นบ่พี่น้อง เออ ยังบ่มีทุนหลายเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่มีทุนหลายพี่น้องเอ้ยก็ทุนก็มีแต่เป็นกำลังมี เอ่อ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ละทุนก็ได้ทุนใจเนาะพี่น้องเนาะเออ ว่าดอกใหญ่ยังบ่ทันมีเงินมีทุนดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ส่ำนี้ละ ก็มีทุนแน่ก็สิเฮ็ดใหญ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่แหละเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเพิ่นลาดใส่ลาดใส่นะพี่น้องเห็นบ่ จักหน่อยบ้านดอกใหญ่ก็สิช่วยเพิ่นลาดนะพี่น้องเอ้ย เออเพราะว่าลาดผู้เดียวก็มันโดนเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิช่วยเพิ่นลาดจักบุกจักคุจักบุงนะพี่น้องเอ้ยอืม เห็นบ่ เต่าพี่น้องเอ้ย บอกอีกทีนึงพี่น้องไอ้ความกว้างสองเมตรเด้อพี่น้องเด้อไอ้ผ้าเส้นผ่าศูนย์กลางรวมเบิดทั้งในมันพี่น้องเอ้ยสองเมตรเลิกประมาณสามสิบเซนพี่น้องความเลิกนั่น ความไอ้เลิกมันสามสิบเซนความสูงประมาณสองเมตรรวมแล้วก็สองเมตรกว่าพี่น้องเอ้ย ประมาณสองเมตร เช้าแหละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเพิ่นสะใส่สะใส่พี่น้องเอ้ย เออ เอามอง จุดมันพี่น้องขุดเข้าไปประมาณห้าสิบเซนเด้อพี่น้องเด้อหูเนี่ยเออ เห็นบ่เพิ่นหดจากหดจากใช่แล้วพี่น้อง คอยขี่ตัวเล่แล้วแล้วแล้วก็มาหดใช่หดใช่แล้วพี่น้อง หมอน้ำใจพี่น้องเอาตีนถูพร้อมพี่น้อง อืม เดี๋ยวเขามาถ่ายมุมนี้เลยพี่น้องมุมบ่ทันได้ละ ว่าก็เป็นยาก่อไผ่ไป เห็นบ่ เต่าใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อันนี้อิวาเตะดอกอืมเดี๋ยวอิวาเตะเขาสิบอกอีกทีนึงพี่น้องเออ อิวาเตะในความเลิกเนี่ยถ่วมหัวได้พี่น้องเด้อ ถ่วมหัวเบายงใหญ่นะเบายงใหญ่ความสูงเอ่อร้อยหกสิบเอ็ดพี่น้องตอนนี้เหลือร้อยหกสิบพี่น้องเตี้ยลงจังหน่อยเท่ามาแล้วก็เตี้ยลงนะ ความเลิกถ่วมหัวพี่น้องเลยเออถ่วมหัว ความเลิก รวมสูงแล้วก็เอ่อประมาณสองเมตรพี่น้องความสูง กว้าง กว้างเมตรห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อเออยาวสองเมตรสามสิบพี่น้องเอ้ยเนี่ย เออ แต่ก่อนเขาใส่สังกะสีโป๊กเป็นเตาหลุมพี่น้องนี่เขามามา เปลี่ยนแบบใหม่อีวะเตะพี่น้องเอ้ย <laughs> เปลี่ยนโฉมใหม่เตาหลุมนี่มองนี่มองจุดเด้อพี่น้องเด้อ เห็นมองมองทางจุดมันพี่น้องเอ้ยจุดผู้ดีจุเอ ขุดท่อกันเลยพี่น้องเอ้ยมองไอ้จุดมันเนี่ยเลือกท่อกันกับไอ้ ความเลือกข้างในเต่าเด้อพี่น้องเด้อ ขุดขุดกับผู้ดีเพียงกันเลยบ่ได้นั่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลงเลือกอันนี้หลุมหยังวะติ หลุมที่ไอ้เฮาขุดเอาโคนตอนก่อพี่น้องเอ้ยนี่เห็นว่ามันเลยเลือกได้โอกาสเจาะเข้าไปจุดเลยพี่น้องเอ้ย เออไม่ไม่ก็เฮ็ดยากแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายากหยังวะติยากตอนเฮาขุดหลุมพี่น้องเอ้ยมันยากพี่น้องดินกับดินอยากแข็งแน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าก้นบาทเพิ่งกำลังฉาดใช่ฉาดใช่พี่น้อง เออ ท่านใดสนใจท่านก็จองไว้เด้อพี่น้องเด้อเฮาก็จัดตามคิวตามออเดอร์เด้อพี่น้องเด้อเออ เออ โทรมาทางเบอร์ก็ได้หรือจะติดต่อทาง Facebook ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเออมาทาง inbox ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อไอ้ Facebook บ่าวดงใหญ่กับอ่าแก้วไก่เด้อพี่น้องเด้อภาษาไทยเด้อพี่น้องแก้วไก่เด้อพี่น้องเด้อเออ มาโทรโทรมาก็ได้เบอร์โทรก็ศูนย์สองศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเก้าหกห้า เจ็ดสามสามสองเจ็ดเด้อพี่น้องย้ำอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์สองศูนย์เดี๋ยวเขียนบ่ทันอ่า เก้าหกห้าเจ็ด สามสามสองเจ็ดพี่น้องเอ้ยโทรมาปรึกมาถามมาถามไทยได้เด้อพี่น้องเด้อเออว่าทานแนวใดแนวใดเด้อพี่น้องเนาะจองไว้ได้พี่น้องเออ กะซ่าแน่นะพี่น้องตามคิวเด้อพี่น้องเด้อเออ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเนาะเออจองก้อนได้ก้อนพี่น้องทานนะอืม เห็นพี่น้อง อืม สิถ่ายให้เบิ่งบ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิได้ จบซำนี้เด้อพี่น้องเนาะคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเออ เฮาบ่าวดงใหญ่ก็สิ ลาดช่อยบ่าวก้นบาทเด้อพี่น้องเด้อเออ คลิปนี้จบกันชุดนี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ยขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและความเจริญเด้อพี่น้องเด้อเออคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้อยู่ไกลก็แล้วแต่หรือสิอยู่ต่างประเทศก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางของประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อเออ หรือว่าสิอยู่ชนเผ่าชนโอ้ยก็มันเว้ายากหรือว่าสิอยู่ชนเผ่าชนเผ่าอะไรก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยอ่า ให้มีแต่ความสุขและความเจริญเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ด สิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ยไปละบัดนี้เว้าหลายยาวพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย